ช้อนพับของเราค่ะ ช้อนพับก็มา สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์โนกาวกันค่ะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอกันมาเยอะมาก และสูตรนี้ Papapha ก็ดูมาจากคลิปตัวเองนะคะ แต่ว่าประเด็นคือทำไปทั้งหมดหกคลิปไม่เป็นเลย แล้วมาท้ายคลิปบอกว่าสูตรนี้เป็น เพราะฉะนั้นเราจะมาลองทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่แชมพูเคลียร์หรือ Head and Shoulder ลงไปในกระปุกของเราค่ะ ใส่เข้าไปเลย บีบออกไหมเนี่ย หมดแล้วเหรอ อึบ
Now I know my A B C.
เทเทเลยเทเลยไม่ได้ดังใจ เทเลย ต้องเอาเป็นสูตรที่มันเป็นเมนทอสแบบนี้นะ ที่มันเป็นแบบเย็นๆนะคะทุกคน เย็นๆสิบปื๊ดค่ะ เอาไปสระผมได้สองหัวเลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงสุบลงไปค่ะ ยิงสุบนะคะ นี่ใส่ยาสีฟันลงไปค่ะ ยาสีฟันวันนี้ <laughs> ยาสีฟัน ยาสีฟันวันนี้ของเราก็เป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าในคลิปเขาเป็นสีลายๆนะ อาจจะเกี่ยวไหม ไม่รู้สิ มา ลองคนดู อันนี้ช้อนช้อนของโจ๊กนะคะ อุ้ย ทำไมพอผสมกันแล้ว ความเย็นบังเกิดทุกคน เกิดปฏิกิริยาหนึ่งขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือการ mix and match นั่นเอง <laughs> mix and match ก็มาเจ้าค่ะ หุยหอม รู้สึกเป็นสลามเลยนะ รู้สึกเนียนๆจริงๆด้วยอ่ะ เนี่ย รู้สึกพอตีตัวที่เป็นยาสีฟันรวมกันแล้วมันเนียนจริงอ่ะทุกคน มีความเนียนจริงอ่ะ มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ค่ะ นี่ โนกาวนะ นี่แสดงว่ายาสีฟันสองชนิดก็ใช้ได้นะคะ ทั้งเป็นลายลายใสๆอ่ะ ลายลายอะไรนะ สีฟ้าฟ้าน่ะอ่าฮะ โอ้ยช่วยอ่ะ ดูสิ ตอนแรกว่าจะใส่เกลือลงไปอีก แต่เดี๋ยวกลัวผิดสูตร เอาอย่างนี้ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวค่อยใส่เกลือนะ เอาเกลือมาด้วยค่ะ เขาใส่แค่สองอย่างเลย เพียวๆเลย แล้วเขาก็ไปแช่ห้องฟิตหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมาก็ยังไม่เป็นนะ เราทิ้งเอาไว้สักพักเหมือนให้เขาเหมือนเย็นคลายตัว ก็เป็นเฉยเลยทุกคน ทุกคนคิดว่าจะเป็นได้ไหมเป็นได้หรือเปล่า จะเป็นได้ไหม เป็นได้หรือเปล่า นี่นะ จริงๆแล้ว Papapha จะปิดฝาแหละ พับช้อนลงไปก่อน ช้อนพับได้ อุ๊บ พับไม่ได้อะ โอ๊ยทำไม่ได้ อย่า โอเค พับช้อนนะคะแล้วก็เก็บไว้ในนี้ค่ะนี่พับช้อนเก็บเทเบล่าแล้วก็ปิดฝาไว้เลยห้องฟิตนะคะห้องฟิตไม่ใช่ห้องธรรมดาหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ทาดาผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงเปิดเลยเปิดเลยอยากเห็นมากๆโอ้ช้อนพับของเราค่ะ ช้อนพับก็มาอึฟนี่เอาหักแล้ว <laughs> ช้อนพับหัก นี่ทุกคนเนี่ยตอนที่เอามาทำอ่ะมันเป็นแบบนี้แหละเห็นปะ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ Papapha ก็ไปทำตัวอื่นแล้วอยู่ๆตัวเนี้ยมันก็เป็นเฉยทุกคนเฉยด้วยนะจ่าเฉย <laughs> เป็นเฉย หอมมากหอมยาสีฟันสุดๆไปเลยค่ะทุกคน นี่ให้ดูความแบบเย็นนั้น นี่มันก็มีความแบบยืดอย่างนี้ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งให้เขาหายเย็นค่ะแล้วดูซิว่ามันจะมีความแบบหนืดยังไงนะคะ ว้าวเป็นสลามแป้งเลยนะคะนี่ถือว่ายืดอยู่นะ เห็นปะยืดอยู่แต่ว่าไม่เป็นสลามค่ะ ยืดทาดาทุกคนนี่ค่ะตอนนี้นะคะ Papapha ทิ้งเอาไว้จนเขาเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองมายืดดูดูดิมันมีความยืดเหมือนอะไรนะเหมือนมาร์ชเมลโล่ค่ะมาร์ชเมลโล่ที่ละลายกับไฟแล้วค่ะทุกคนแต่ถามว่าเหมือนสลามไหมก็ยังไม่เป็นสลามค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นแร่แปรธาตุโดยการใส่เกลือลงไปค่ะ <laughs> ใส่เกลือลงไปด้วยเหรอเจ๊พาใช่เราจะใส่เกลือค่ะ นี่เหยาะเหยาะโอ้อย่าใส่เยอะเดี๋ยวแข็ง <laughs> นี่ใส่เกลือให้เขาละลายดูซิคนแล้วจะเป็นไหมถ้าเป็นนี่เซอร์ไพรส์เลยนะ <laughs> หลายขั้นตอนเลยนะกว่าจะได้โหรู้สึกมันคลายตัวด้วยซ้ำไปทุกคนใส่เกลือแล้วอะใส่บอแรกดีกว่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ยใส่บอแรกเลยเหรอเฮ้ย ดูดิรู้สึกเหลวกว่าเดิม ไม่ ไม่จริง จะเป็นก้อนอยู่แล้วใส่เกลือลงไปเหลวกว่าเดิมคืออะไร ไม่ โอ้ยเหลวทุกคนมาเดี๋ยวลองใส่บอแรก มาลองใส่น้ำบอแรกตีดหนึ่งดูนะคะทุกคนตีดหนึ่ง ดูคนซิเป็นไหม ว้ายไม่เป็นค่ะทุกคนไม่เป็น ใส่ให้มันเยอะกว่านั้นอึ๊บ แล้วทุกคนคิดว่าใส่กาวไปแล้วจะเป็นเลยไหมคะเอออันนี้น่าคิดมาลองคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนคนทุกอย่างให้ละลายเป็นน้ำ แล้วใส่กาวลงไปจะเป็นไหมอ้าว ถึงใส่กาวก็ไม่เป็นพี่ผาสลามโนกาวสลามโนกาวก็มานะคะ นี่นะสำหรับการทำทั้งหมดและยังใส่กาวแล้วจะเป็นหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าใส่ไปแค่ช้อนเดียวนะคะ คนเลย อันนี้มีบอแลกนะ ถ้าเป็นเป็นเลยนะคะ ทุกคนถ้าไม่เป็นคือไม่เป็นเลยนะคะ ดูมีความหนืดไหม โอ้มีความหนืดนะคะ ดู ใส่อีกช้อนหนึ่งค่ะ นี่บางทีกาวน้อยก็ไม่เป็นนะจ๊ะมาคนเลย ว้าว เห็นปะคือเนื่องจากเราใส่แชมพูเยอะมาก แล้วเราก็มียาสีฟันด้วย การที่จะทำให้เป็นสลามนั้นกับกาวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน ใส่บอแรกลงไปอีกค่ะ ทีนี้แหละ จับไหมคะโอ้ มันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็เหี่ยวลงไปค่ะ ดูโอ้ ความยืดนุ่มนั้นโอ้ยเหมือนมาร์ชเมลโล่จริงๆอ่ะว่าแล้วอยากกินมาร์ชเมลโล่ย่างมากเลยนะคะบ้านใครอากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะสรุปแล้วก็ fail ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะใส่กาวหรือไม่ใส่กาวนะคะ ยังไงคลิปนี้ Papapha หนีไปก่อนนะ ขอตัวหนีไปก่อนนะคะทำไม่สำเร็จค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีสูตรดีๆเด็ดๆก็เอามาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หรือว่าส่งมาที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะก๊อปลิงก์มาเลยเนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะมีขายที่
อ๋อ
Shopee ไลน์ แอด แล้วก็จะมีที่ Lazada ด้วยนะคะแต่ว่าเราจะ pre-order กันในวันที่สิบนี้นะคะกดสั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆค่ะนี่